สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศครับ นี่เป็นไม้ยางพารานะกิ่งไม้ยางพาราที่มันหักลงนะเพราะฉะนั้นไม้ยางพาราเนี่ย เห็ดและราจะชอบมากเป็นพิเศษครับจะชอบมากเป็นพิเศษผมต้องการที่จะบอกว่ามีบางคนบอกว่าถ้าใช้ปุ๋ยคอกแล้ว ต้นยางจะเป็นเชื้อราไม่จริงครับใช้ปุ๋ยคอกหรือไม่ใช้ปุ๋ยคอกเป็นเหมือนกันหมด อย่างสวนผมนี่นะผมใช้ปุ๋ยคอกนะ สามหรือสี่ปีใส่ครั้งหนึ่งครับนะแต่ต้องขยาย อี เอ็ม ฉีดลงไปเยอะๆครับนะ ฉีดทุกสิบห้าวันก็ได้ในช่วงที่มีฝนตกครับนะเห็นไหมครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ เขียวชุ่มครับนะเขียวเขียว ยางที่ผลผลิตเยอะๆออกจากสวนตรงนี้ครับนะ ไม่มีปุ๋ยชนิดไหนที่จะให้ยางออกเยอะๆได้นอกจากปุ๋ยคอกแล้วฉีดพ่น อี เอ็ม ลงไปครับนะทีนี้ถ้าทางลำต้นทางลำต้นนะกล้องแพนไปที่ลำต้นมันก็ได้ครับนะถ้าทางลำต้นแล้วก็ฉีดพ่นด้วย อี เอ็ม สูตรมหัศจรรย์เพียงเท่านี้ก็จบครับสวัสดีครับ